พี่น้องป้องปาย ผมพาพี่น้องมาชม จุดเช็คอินอำเภอบุ่งคล้านะครับ อันนี้คือถนนคนเดินนะครับ ริมฝั่งโขงสวยงามมากๆ ครับผม นี่คือบรรยากาศริมฝั่งโขง เป็นทางถนนคนเดินนะครับ อยู่ข้างโขง เอามาให้พี่น้องเบิ่งความสวยงามนะครับ บรรยากาศก็ดีครับผม สวยงามมากๆ เห็นบ่ครับผม เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ฝั่งพุ้นที่เฮาเห็นก็คือประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาวครับผม ที่เฮาแนมเห็นอยู่นั่นก็คือสะพานปากกระดิ่งครับผม สะพานปากกระดิ่งเมืองลาว นี่คือน้ำโขงปัจจุบันนะครับ นี่คือน้ำโขงปัจจุบัน เอาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกัน สวยงามเห็นบ่ครับผม พุ้นนะ เมฆ เมฆชนภูเขาเลยครับ ลอยติดภูเขาเลยครับ นี่ครับ พี่น้องฝั่งลาวเขาก็ข้ามเข้ามาเนาะครับ จุดนี้น้ำบ่ทันได้ท่วมปานใดเนาะครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกัน สวยงามครับผม สวยงามมากๆ ครับ วิวบรรยากาศดี เอาให้พี่น้องได้เห็นนำกันนะครับ นี่ครับ ถนนคนเดินย่างนำกัน เพิ่นเฮ็ดสวยงาม ฝั่งทางพุ้นก็เห็นวิวสวยเนาะครับ ป๊าด สวย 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 สวยเนี่ยครับ ชมความสวยงามไปนำกัน สวัสดี มีความสุข สู่คู่สู่คนเด้อครับผม